ญาติโยมบางคนเล่าให้ฟังอย่างเบิกบานเป็นสุขชัดเจนว่าตั้งแต่เด็กท่านผู้เป็นบิดาบังคับให้สวดอิติปิโส ก่อนลงบันไดเรือนทุกวัน คือก่อนจะออกจากบ้านไปไหน รวมทั้งไปโรงเรียนด้วยนั่นเอง และถ้าบังเอิญผู้ใหญ่ท่านเห็นก่อนจะไป ก็จะถามว่าได้สวดอิติปิโส ตามท่านสั่งแล้วหรือยัง ซึ่งบางครั้งก็ลืม เมื่อลืมก็จะต้องหยุดสวดก่อน แล้วจึงออกจากบ้านได้ เช่นนี้ตั้งแต่อายุไม่กี่ขวบ ต้องทำตลอดมาจนติดเป็นนิสัย โดยที่ได้รับกำลังใจสำคัญจากผู้เป็นบิดาว่าการสวดอิติปิโส จะคุ้มครองรักษาให้ปลอดภัยได้ทุกประการ เพราะการสวดอิติปิโส คือการอัญเชิญพระบารมี สมเด็จพระบรมศาสดา สัมมาสัมพุทธเจ้า ปกป้องคุ้มครอง ท่านยืนยันหนักแน่นยิ่งนักสำหรับจิตใจเด็กว่าไม่มีบารมีใดยิ่งใหญ่เท่าพระพุทธบารมี และเพราะบรรดาผู้ที่ได้รับคำสั่งให้สวดอิติปิโส ล้วนเป็นผู้อยู่ในวัยเด็กที่กำลังกลัวผีอย่างขึ้นสมอง ราวกับเคยถูกหลอกให้ตกอกตกใจมาแล้วฉะนั้น ทั้งๆที่มีความคุ้นเคย แต่คำว่าผีเท่านั้น รูปร่างหน้าตา หรือการหลอกหลอนของผี ก็ต่างไม่เคยพบไม่เคยเห็นสักคน แต่ทุกคนก็กลัวกันจริง คำรับรองที่ว่า พระบารมี ในสมเด็จ พระบรมศาสดา กันผีได้ จึงมีความหมายที่สำคัญที่สุดสำหรับจิตใจเด็กทั้งหลาย นั่นก็คือ สมเด็จพระบรมศาสดา สัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงมีความสำคัญที่สุดในความรู้สึกนึกคิดของเด็กทั้งหลายที่ได้รับการอบรมอย่างถูกต้องแต่เด็ก ให้เห็นความสำคัญของพระพุทธศาสนามาตั้งแต่เล็กแต่น้อย สมัยนี้มีบุญน้อยไปตามกัน ผู้ใหญ่จึงไม่เห็นความสำคัญที่จะควรต้องอบรมบ่มจิตใจลูกหลานให้รู้จักสมเด็จพระบรมศาสดา หรือพระพุทโธ หรืออิติปิโส ตั้งแต่เด็กเพื่อใช้ชีวิตมีมงคลยิ่งใหญ่ของพระพุทธศาสนาบรรจุอยู่เต็ม ไม่เปิดโอกาสให้อัปมงคลนานาประการเข้าครองจิตครองใจได้ เช่นที่เป็นอยู่ในทุกวันนี้อย่างเป็นที่รู้ที่เห็นกันอยู่ แต่อย่างไม่ตระหนกตกใจในภัยร้ายที่กำลังคุกคามชีวิตน้อยๆที่บริสุทธิ์ผุดผ่องอยู่อย่างเร้นลับ แต่ผลร้ายจะน่าสะพรึงกลัวยิ่งนัก เพิ่มขึ้นไม่หยุดยั้งตามกาลเวลาที่ล่วงไปแน่นอน สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช พระองค์ที่ 19 สำหรับพระคาถาอิติปิโสนี้ควรสวดทุกๆวัน ถึงแม้ว่าจะรู้สึกว่าจิตของเราไม่มีสมาธิก็ตาม จะเป็นการปลูกฝังความเคยชิน ความเป็นมงคลก็จะค่อยๆฝังลงในส่วนลึกของจิตใต้สำนึก นั่นคือจะสวดกี่จบกี่รอบก็ได้ เชื่อกันว่ายิ่งเยอะยิ่งดี เพราะการสวดมนต์เป็นการฝึกสมาธิที่ดีแบบหนึ่ง ทำให้มีสมาธิดีขึ้น และถือว่าเป็นการทำกุศลสร้างบารมีอีกแบบหนึ่ง บางคนสวดวันละ 108 จบ บางคนสวด 9 จบ หรือ 3 จบ ตามแต่สะดวก หลวงพ่อพุทธานิโย ท่านเมตตาสอนว่า ความขลังความศักดิ์สิทธิ์เป็นเพียงผลพลอยได้ เพราะฉะนั้น อิติปิโส สวดทุกวันทุกวัน แม้เพียงวันละจบก็ยังมีผล ยิ่งถ้ายึดมั่นในการสวด พุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณ เจริญเมตตา พรหมวิหาร และรักษาศีลห้าด้วย ต่อให้เป็นฆราวาสก็ยังสามารถที่จะทำอะไรดีๆ ได้เหมือนพระ บางทีอาจจะดีกว่าพระเสียด้วยซ้ำไป ท่านววชิระเมธี เมตตาให้ธรรมะว่า สิ่งสำคัญในการสวดมนต์คือสติและความตั้งใจสวด ไม่ว่าจะสวดสั้น สวดยาว สวดย่อ หรือสวดเต็มก็ได้บุญด้วยกันทั้งนั้น เพราะสาระสำคัญอยู่ที่ความตั้งใจและมีสติระหว่างสวดเป็นหลัก ถ้าสวดอย่างมีสมาธิ บทเดียวก็ได้บุญมาก แต่ถ้าสวดแต่ปาก ทว่าใจฟุ้งซ่าน สวดยาวแค่ไหนก็คงได้บุญ แต่ไม่เทียบเท่าการสวดแบบมีสติ มีสมาธิระหว่างสวด ดังนั้นทุกๆครั้งที่สวดมนต์ไม่ควรไปยึดติดว่าเท่านั้นจบ เท่านี้จบ แต่สวดให้จบแต่ละบทด้วยความตั้งใจที่เต็มร้อย แม้เพียงบทเดียวก็นับว่าได้บุญอย่างยิ่งแล้ว และเหนืออื่นใด สิ่งที่ไม่ควรลืมทุกครั้งเวลาสวดมนต์ ก็คือควรพยายามทำความเข้าใจด้วยเสมอไป เพราะพระพุทธองค์ตรัสว่าการสวดมนต์นับเป็นช่องทางหนึ่งของการบรรลุธรรม กล่าวอย่างสั้นๆก็คือ สวดเป็นก็เห็นธรรม สำหรับอานิสงส์ของการสวดบทอิติปิโสนี้ เป็นการรวมเอาถ้อยคำสำคัญของพระพุทธองค์ ซึ่งเชื่อว่าทำให้ใจสงบ เมื่อมีใจสงบก็ย่อมมีสติ มีปัญหาอะไรย่อมแก้ไขได้ไม่ยาก ยิ่งสวดเป็นประจำสม่ำเสมอ จึงมักมีสติปัญญาดี นิ่งสงบไม่ฟุ้งซ่าน จิตใจเข้มแข็ง ปัญญาดี หลับสบาย มีสมาธิ และแน่นอนเมื่อสติปัญญาดี การตัดสินใจถูกต้องแม่นยำ ผลที่ได้จึงมักจะประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆในชีวิต เสริมสร้างอนุสติ ช่วยทำลายความหวาดกลัวขนพองสยองเกล้า หรือความขลาดกลัวต่ออารมณ์ที่สร้างขึ้นมาหลอนใจ ยามลำพัง อาจกลัวเสียงต่างๆ หรือแม้แต่เงาของตนเป็นต้น อาจหลอนด้วยอารมณ์อันเกิดกับจิต โดยเฉพาะผู้ที่ต้องเดินทางไปอยู่ต่างถิ่น หรือในสถานที่ที่เราไม่คุ้นเคย โดยน้อมเอาคุณของพระรัตนตรัยมาสร้างเสริมกำลังใจให้เกิดความอาถรรพ์แกล้วกล้าในการต่อสู้อันตรายและอุปสรรคนานาประการ สิ่งที่ทุกคนประจักษ์ตรงกันเมื่อสวดหลายจบคือความรู้สึกสว่าง อบอุ่นใจ และเหมือนมีความศักดิ์สิทธิ์บังเกิดขึ้นรอบตัว แม้ไม่ทราบคำแปลเลยก็ตาม ยิ่งถ้าทราบคำแปลด้วย ก็จะยิ่งบังเกิดความเลื่อมใส และมีความแน่วแน่ยิ่งขึ้น เนื่องจากบทสวดนี้มีพุทธานุภาพ ธรรมานุภาพ สังฆานุภาพครบถ้วน จึงช่วยจิตใจมีกำลังเข้มแข็งต่ออุปสรรคใดๆ ที่เผชิญ เป็นคนมีเสน่ห์และเป็นที่รัก มีผลในการช่วยต่อชะตา ให้อายุยืนยาว เทวดารักษา ป้องกันภูตผีปีศาจ นิมิตร้ายใดๆ และแคล้วคลาดจากโรคภัยไข้เจ็บใดๆ และจากอุบัติเหตุ บางคนเชื่อกันว่าเป็นเหมือนเกราะเพชร คุ้มครองป้องกันภัยให้ผู้สวดอีกด้วย พระหลายๆรูปนิยมนำมาสวดเพื่อเป็นยันเกราะเพชร และแนะนำให้ลูกศิษย์สวดเพื่อคุ้มครองป้องกันภัย